ไผเว้าน่ะตุ
ผู้เห็นหน้าแล้วเนาะ
เอากับชุมเฮ็ดนานแล้วชุมเฮ็ดนานแหละ
<laughs>
ชุมเฮ็ดนานั่นว่า
เอามันแล้วมาคนเด้อ
มาคุณเด้อเขาวัดแล้วแหละ
อ่าเดี๋ยว
ฉันบ่คือว่าฮ้อนใจฮ้อนแท้ของมันบ่แม่นใจฮ้อน
เอา ญาติฝนตกหำ
ฝนตกหำอยู่คุมื้อคุมื้อก็คนเข้าน้ำแล้วให้มันหมั่งเข้าไปมา
อืม
ของบอนเมียนเข้าก็มีอยู่แล้ว
อืม
คนเข้ามากว่าคนเป็นชีเป็นหา มีลม เฉยอยู่นอนฝนตกเรียนว่านอนบ่ได้ลุก
โยเรา
โทรถามแล้ววาน
เออ
เขามามัดบัดนี้มัดแล้วแล้วเขาคนเด้อเขามัดแล้วแหละอ้าวบัดนี้มันฆ่าตัวแล้วบัดนี้ครับบ่ไปคน คนตายกับคน
ป้าไปหันได้สิหรอก มาชุมเจ้าว่านเมื่อจะมาขนอยู่หรอก
จักเลยเจ้าคนเรื่องนั้นมันเนี่ยไปจักของเขา เขานี่ก็
มันแดด
เออมันมั่งมัน
บ่ลงไปเบิ่ง
มันแดดมันมั่งเขาเจ้าก็มาขนแล้ว
แดดเลย สิได้คนอยู่ดอก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวคำไพคนโกเบิร์ดสุขูสู่คน เบิร์ดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางพังลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพที่เก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีผู้พ่อกับมื้อนี้บ่าวคำไพกันอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่หน้าของพ่อเฒ่าจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีโก้ไปนะ
เงินซื้อใช้บ่มีคือเก่า <laughs> มื้อนี้เดินทางมากับพ่อแพทย์พี่น้อง เดินทางมากับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะหนทาง เข้า ออกการยากสมควรพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เว้าเลยเนาะทางยามนี่ ฝนตกลงมาภายในมือสองมือก่อนพี่น้อง ก็ว่ากับไผกับบ่ได้มาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันกับสองมือพี่น้องเอ้ยเนาะค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำค่าซื้อผ่อนข้าวผ่อนน้ำฝนตกลงมาว่าซั่นซะ อ่ะพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางหน้าพระอาจารย์ก็ก่อนจะเข้าไปหาทาง ประตูจานแล้วก็ทางแม่ป้าบุญเพิ่นก็ขอ ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คนเนาะที่กลับมาเบิ่งมาชมแล้วก็มาให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะขึ้นไปโอบไปร่วมนำทางอัน ตู้จานแล้วก็ทางแม่ป้าบุญเพิ่นพร้อมๆกันก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย จะว่ายังสิตกอีกอยู่จักอีกเนาะขึ้นมาอีกเลยเนาะ
เขาว่าวันที่หนึ่ง
เอ้ามาอีก
ที่หนึ่งผู้จังวิทย์มื้อนี้ก็ชามชิบแล้ว
บอก แมน
เนี่ยมันอื่นบ่แล้ว
29
30 30
30 ป่ะ
30 มื้อนี้
อ๋อ
ข่อยว่าชีวิตไปแล้วบุญส่ง ชีวิตไป
อยู่นี่ก็มาแต่พวก
ขึ้นอยู่มื้อเนาะ
มาแต่บ้าน เท่านี้แหละใกล้กันนั่นแหละ จากบ้านยังเขามันปักช่องแดนหนาว
อืม โอ
ตรง้นี้เนาะ
มาแต่สิ
เขาก็มาลง
มานอนอยู่พี่
มาลงชิปนี่แหละก็นอนอยู่พี่เลย
โอ
สอง้ คนเขานะ
อืมอืม
แล้วเขามาถามมัน อันนั้นแหละมาถามมันเรื่องอัน ที่ว่าชุ่มทินองกับเจดาวช่วงออกไปหั่นละ
โอ
เขาว่าแม่นตัวจริงแต่บอกเขามาถามนะ
้ เออ
กับคนบัดอยู่ใกล้กับบ้านเรานี่รู้ว่าจะจริงบ่จริงแล้วพังเอาแล้วเขาพังมันบ่เข้าเรื่อง
อืมอืม
เว้าหาเว้ากับกันจังซั่นจังซี่นะ
โอ
แล้วเจ้า
้
เขามาถามว่าเจ้านั่นเป็นอันแพ่นกับอันเป็นชู้เป็นชาวกับอันเจ๊อองบ่เขาบ่คนบ่ได้เป็น แต่ว่าเป็นคนหักแพงกันซื่อๆเดี๋ยวเขาจะเว้าเจ้าว่านั้นนะ
เออ อืม
เอาจักแล้วว่าเขาจะว่าอยากให้คอยป้ากับเมียผู้นี้แหละคันว่าคนนั้นเด็กน้อย เด็กๆน้อยๆน่ะป้ากันแล้วเหรอเขาว่ากับเมียผู้นี้นะ
โอ้
ถ้าเขาเว้าหั่นนะเขามาเว้าแล้วนี่
เออเออ
เราเพิ่นบ่ได้เว้าเนี่ยกับข่อยว่าข่อยก็บ่ได้ป้าแล้วป้าบ่ได้เมียของเมีย ก็บ่แม่นว่าข่อยไปเอาผู้หนึ่งผู้เดียวไปก็เว้ากับเอื้อยกับน้องกับพ่อกับแม่กับเราซะก่อนจะน่าเอามานี่
อืม
คันว่าคนแบบ ถือซ่ากันเนาะ คือทางอัน
ฮอดญี่ปุ่นนี่
บ่
แม่ป้าเพิ่นก็
หมอ
แม่นว่าถือสะบ่ถือสะแค่แม่นว่าผู้เล็กน้อยผู้ใจบ่คิดแน่เข้าไป
ซ่านี่ โอ้ย
แม่นแม่น
แล้วแต่มื้อนั้น
ผู้ที่ว่า
หมอ
ยันกระปบยันตู้จานยังบ่ได้มาครับปบกัน
โอเล่แม่นบ่อยู่ญี่ปุ่นนี่ก็โทรมาจะได้พ่อใหญ่จังว่า คนปัญหาลีเจ้าจังซั่นจังซั่นน่ะจังว่านั่นแหละ
ป้า
เจ้าเป็นแขเป็นหยังกันเขาบ่ว่าบ่ได้เป็นแขเอาจังบ่
คือว่าหักแพงกันอยู่เนาะ
เว้าแนวบ่แม่นแท้ว่าใช่เจ้านะว่าจังซี่
คิดอ่องอันใด
ทิดอองกับอันเจดาวนั่น
โอ
เว้าว่าข่อยในหัวแหลมจังซั่นจังซี่นะว่ามาเว้าใส่ชิมเขา
้ อืมเสียหายเบิดตุจานเนาะ
ฮอดอเมริกาบัดนี้หมอนั่นอยู่อเมริกาหมอนำนั่นพี่น้องข่อยคนบ้านดงบังก็โทรมาถามว่าเป็นหยังอัน
อืม
น้าบ่าวจะบ่ เว้าในนั้นว่าฉันจังว่านะกูก็บ่จักแนวว่าหมู่หาเรื่องหาลายใช่
โทรมาบุญวันบุญวัน
โย เมีย น้าไผ่ตัวนี้จนไห้ว่ะมื้อนั้น ให้พิใจว่า
อืม
ทางนี้ก็บ่ได้ฮู้เนาะทางนี้ก็บ่ฮู้มาทางนี้ก็ตู้จานก็ใช้รถเจ้า ย่านบ่ได้ขะดองบ่วะเยอะ
ว่าข่อยให้ที่บัดนี้ของว่าผู้นี้เว้าเด้บัดนี้
เนาะ
โอ
ผู้นี้ว่าข่อย้บ่ได้เว้าเลย
ทางแม่ป้าบ่ได้จักหยัง
เจ้ายังบ่ได้ขะดองน้ำข่อยว่ามื้ออื่น
ต่างคนต่างบ่ฮู้หยังเนาะ
แม่น
เช้านี่ให้อันทิศอองกับอันเจ๊ดาวเข้ามานี่ข่อยสิเช็งให้เจ้าเลยให้เขามาชงคนบ้านพุ่นข่อยก็เว้าในนี้แล้วมื้อนั้น
เออ
คันว่าเจ้ายังบ่ได้บ่ให้แล้วบัดนี้ผิดใจเพิ่นว่า
ตู้อยากให้
คือข่อยนี่บ่มีพ่อมีแม่มีเอื้อยมีน้องเจ้าแท้เจ้าก็ไปเว้านำพ่อแม่ไอ้น้องข้างในเจ้าจังได้มาเว้าไปยังกับเจ้ากับข่อยหาลี่ข่อยนี่ว่า
เราน้อยใจ คำว่าคือเด็กน้อยยันปบใช่คือเราเว้าใช่
บัดนี้เมียถาม
โป๊บแท้แหละ
บ่แม่นเจ้าเว้ากันแล้วบ่กับเจดาวนะแม่นเจ้าสิเอาเจดาวบ่ว่าผู้นี้นะว่าบ่นะว่าข่อยบ่ได้เว้าตกลงว่าเอาเจดาวได้ข่อยไปดินโอ้พุไปกับทินอ่องไปขอ
คันเอาไว้ลงไปหาไก่ดิ เรา
มาชิดแล้ว
เนาะ มาใช้ดูอยู่ทั้งนี้ก็ใช้ขึ้นแล้ว
วันที่
ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนนะเนี่ย
11นี่ข่อยสิลงไปพุทธ
ไปใช้พุ่น
ลงไป ไปอันนั้นผู้นั้นบ้าน อันนั้นผู้ ไปตะโอ้ยพุ่นไปบุญช่วงเฮือเขา
โอ้ย
วันที่11เดือน 11เดือน้ 11อันสกลนี่นะ
โอ
เขาโทรมาบอกข่อย
เดือนหน้านี่แล้ว
เดือน11
เขาว่า คันเจ้าจะพบกับเมียเจ้าน่ะมาโลดบุญช่วงเฮือต้องพ่อเขาใช่นะ
เป็น
แล้วเขาจะพ่อกับเมียเขาจะไปถามรายละเอียดกับเราแล้วนะมันเป็นอะไรจังซั่นจังซี่นะ แล้วบัดนี้แล้วเขาว่ามาโลดเขามื้อนั้นพ่อโลดเมียเจ้า
ตู้จานเอ้าตู้จานไปเห็นแล้วสิถามแล้วสิเฮ็ดแนวใดต่อเอา
บ่เฮ็ดหยังก็อยากถามว่าเป็นหยังเจ้าจังมาเจ้าจังเว้าดูล่าพาเปียคอยว่าคอยตีคอยฆ่าคอยตีผ้าชาวประเทศบ่คันมันลงชำนั้นเราก็สิเอามาพิธาตุพูนมากินน้ำ ถ้าว่าอย่าวังกับเมียผู้นี้นะ ผมบ่ได้ป้าได้ป้าว่ามันนั่นนั่น
มันนั่นน่ะเด้ตู้จาน
ผู้วัน ผู้โทรมาบอกคอยนี่ว่าแม่นเราเอาเมียแล้วบ่เอาผัวแล้วบ่จักเอาก็เอาบ่เอาก็อย่านะหักคอยบ่แล้ว
ตู้จานเรื่องนี้มันจบไปแล้วก็ปล่อยจบแล้วเป็นหยังตู้จาน เพราะว่าเขาก็บ่ได้อั่นอิหยังเด้บ่ได้ว่าสิเว้าอิหยังมากมายเด้เขาหนีเมือก็
มันบ่คัก จักว่านั่นแหละ ก็บ่ได้ว่านั่นแหละหากข่อยมันอยากให้นะว่าหมู่เว้ากับข่อยนี่นะมันบ่แล้วในใจข่อยว่าข่อยตีนี่นะ
ในเมื่อตู้จาน ในตู้จานก็บ่ได้กระทำอย่างที่เขาเว้าหั้นนะตู้จานบ่ได้ตีบ่ได้หยัง
บ้านนี้นะ
บางเทื่อเขาเจ้าจังหาเรื่องหาราวใช่เนาะ
บ่ได้ตีบ่ได้หยังบ่ได้ให้ว่าจังซั่นจังซี่นะ
แม่น
กับเมีย
บ่ได้กระทำเขาก็ย่าแหละเขาเว้าแล้ว
เออก็อย่าเขาตู้จานเด้
มันหลุด
มันผ่านมาเลยเนาะ
มันผ่านไปแล้วเรื่องนะ
หักสิลงไปมื้อนั้น
มีแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยุ่งยากตู้เอ้ยเฮาว่า
มื้อวันที่ 11 เช้านั้นบอกเช้านั้นเราอยู่ตะโอ้ยอยู่เมืองอยู่เราบอกฮอดชื่อเรานี่ฮอดชื่อลูกเราเราอยู่ใกล้ๆตลาดหั่นเราอ่ะไปแล้วเจ้า ไม่ห้างดอกลูกเรา4คน
อืม
แล้วบอกข่อยเบิดชื่อเราเราก็บอก
แม่ป้าสิให้ไปอยู่บ่จ้ะ
คนนะ ฮะ
แม่ป้าสิให้ไปอยู่บ่
เอาไปแล้ว
ยันว่า
ข่อย ก็สิเอาเรานำไปนำพอ
ไปนำกัน
ไปก่อนไปนอนบ้านพักยังราคานำแสนกีบนี้
แต่จ้างลูกจ้างหลานเบิ่งมวยอีกแล้วเนาะตุ
พากันไปเที่ยวไปเล่น
ไปจ้างลูกจ้างหลานเบิ่งมวยอีกแล้วเนาะ
เบิ่งงัวนี่แหละบ่ได้ปานนั้นลงไปนั่นลงไปจำกันนี่แหละ
ไปด้วยกันแล้วจึง
แล้วข่อยสิไปแต่มื้อตำบิดนี่ ก็วาง3มื้อนะข่อยจังสิได้มานี่
โอ้
สิไปลัดท่าเลย
ไป มันต้องเห็นแล้วแหละ อีนายนั่นว่ามันบ่ไปมันมาโลดแล้วอ่ะ
มันอยู่ใกล้บ้านบ่
อีนายอัน บ้านเดียวกัน แล้วหากเราไปอยู่หันเรานะ
อยู่บุญนั่นใด บุญน่ะนะ
อีนายนี่นะเราไปเอาผัวอยู่หันในลูก4คนเราข่อย
โอ้
อยู่ในใกล้ตลาดเด้อเจ้าไปเลยเจ้าโทรหารถเบอร์อันนี้ เราก็เบอร์เน็ตนี่
แล้วเจ้าสิไปถามซื่อๆบ่เดี๋ยวนี้
เรา ไปถามชื่อๆนี่แหละถามว่าเป็นหยังจะว่าคอยฆ่าคอยตีนี่นะหาว่าอยู่รักถามนี่เห็นคู่คนนี่
เป็นแนวใดคือเว้าแนวนั้นบ่ อืม
มีคนชื่ออัน เพิดลูกหันให้แน่บ่นี่ชื่อคือไปเล่าแน่ชื่อของกูของกินให้เล่านะคนผู้ไปชงนี่กับคอยจะถามผู้ไปชงนี่แม่นไผไปชงนี่ในบ้านนี่นะ
อืม
คอยจะรู้จักกับผู้นี้นะมันหาลีกับคอยนี่
อืม
คันว่าคนที่ดีนั่นไปแล้วเอาเจ้าชิเมื่อหยัง
โอ้ เขาย้านเด้ตู้จาน
น้าไผเอ้ยน้าชาวเอ้ยป้าเอ้ย อาเอ้ยก็แม่นว่าห้องใดกันนะ
ตู้จาน เขาบ่บอกดอกคนในบ้านน่ะเขาย้าน
มันอยากบอกอยู่ไดมันโทรมาหาข่อยมันก็บอกอยู่นิดมันก็มีเนี่ยข่อย
โอ
เมียข่อยน่ะได
้เขาว่าย้านเหี่ยวบ่ออกย้านขี้บ่ออกเขาว่าบอกตู้จาน
โย อย่ามันแหละอยากขี่บอกเป็นเรื่องของเขา
อย่าเจ้าพอหนาวอยู่ดอกตู้จานชื่อไปเลย
ข่อยจะลงไปถามตัวนี้ล่ะ
เหี่ยวบ่ออกขี้บ่ออก
ผู้ใดอันหานี่หาเรื่องหาราวจะข่อยนี่คือกันกับอัน
เหตุผลหยังเนาะตู้จึงเมื่อเนาะ
เว้าแล้วมันบ่คักบ่แน่ <coughs> คือกันกับอันทิดอองเว้าแล้วเนาะเว้าจังซั่นซี่จักสิเว้าไปจังคนหักแพงกันก็เว้าไปทางอื่นกว่าคันสิเว้าก็ดีเนาะ
อืม
เนาะแนวฮักแพงกันเนาะตู้จานเนาะ
คนหักแพงกันคือข่อยเนี่ยกับเจดาวนี่สิไปเว้าหยังกับข่อยแน่นอนกันเป็นไดทุกคนเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เอาลูกเอาเมียใหม่
อ่า
ข่อยยังดีใจได้แม่นบ่
อ่า
อบอุ่นกันนั่นแหละไปหั่นละ
ยินดีนำเด้อก็ว่าไปเนาะ
พอได้มีผู้หนึ่งเขาตั้งน้ำให้กินก็ยังดีใจอยู่ได้อันนี้เพิ่นว่า เว้าหัวแหลมจังชันหัวแหลมจังชี้กับข่อยว่าสิแต่งเดือนนั้นปัดจูดไปเดือนนั้นอีกหัวแหลม ตู้ก้อนนี่หันเว้าไปเพียงอันนั้นต่างประเทศพุ่นเขาก็จะโทรมาถาม
อืม
โอ้อันนั้นก็อยู่ในสถานการณ์ได้คันมัน บ่ทันมันยุ่งมันยากอะเลื่อนไปธรรมดาเนาะตู้
เอาแล้วไผบ่เคยยับ
บ่
ย้ายอันเรื่องกินดองนั่น
แม่นตู้จานแม่น
ยับหลายคนหลายๆ
หลายโอ้ยหลายหลายบางเทื่อเดือนนี้บ่ทันได้ดองเอ้ยนั่นนั่นนี่อย่าไปมันยากมันค้านนี่อย่างแล้ว
โอ้ย หลายคนอยู่ดอกยับย้ายไปนั่นอันนี้บัดหลานชายนี่สิกินเดือนหน้าเดือนที่ออกมานี่มื้ออื่น
เนาะ หลาย มันบ่มีไผดอกกันกินข้าวคำเดียวสิอิ่มโลดนะ
แล้วข่อยละย้ายไปบัดนี้ข่อยก็ดีนะบัดแล้วมาว่าข่อยนี่ย้ายโอ้ย ข่อยจึงให้เมียข่อยนะเจ้าบ่ไปเว้าชูทิดอองฟังบ่แล้วเพิ่น
อืม
อันเฮ็ดข้าวหลามมันชูกินนี่ก็ว่าเอาใจผัว
อืม
มากินนำกันมื้อนั้นน่ะโอ้ยข่อยจังว่าปะ แม่นเด็กน้อยช้ำมันได้ช้ำนึงปั้นข่อยสิยัดปากเพิ่นนี่เล็บมื้อนั้นไหนข่อยจะให้นะ
อืมยัด
เอาแล้วเว้าไปไปยังกินข้าวหลามเมียเฮ็ดข้าวหลามชูกินเจ้าก็มากินนำกันเพิ่นว่าเมียน่ะเอาใจข่อยถนอมใจเฮ็ดข้าวหลามให้
อ๋อเออ
โอ้โหไปนำกันมื้อนั้นชื่อเอา
ต่างคนต่างอยากกินนำกันแหละเนาะจึงเฮ็ดได้คำว่า
อืม
เจ้าอยากผู้เดียวก็ ข้อยบ่อยากข้อยก็ บ่กิน
โอ้ย
ตู้จานให้แฮงแล้ว
ยังว่าบ่มีความเว้า ข่อยจังว่าเว้าไปทั่วที่เว้ากับข่อยนะ โอ้บ่แม่นข่อยเป็นชัดได้เห็นว่าเป็นอันนี้ก็ดี
ปั้นยัดปากแล้วตู้จานเนาะความอยากให้
เอาแล้ว
จักไผเอาใจ อัน
แท้ก็เว้า
เมียจักอันว่าตู้จานเอาใจเมียจักอันว่าเมียเอาใจตู้จานและตู้จานปีนขึ้นฮอดกอไม้ให้บ้านผู้
อืม
ข่อยนี่ไป
ตาเฮ็ดก็เพราะว่าอยากแหล้วเนาะตู้
เมียว่า ชื่อ
แม่น
จานเนาะ
มาจักแม่นจักมือบ่เข้านั่นเอาน้ำเขาอยู่ในบ้านนี้เอาน้ำ อีมอม
เออ
แล้วว่าไผมีเข้าใหม่น่ะชื่อเนี่ยกว่าเราว่าอีมอมโอ้ยบ่ยากป้าเอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยมึงเอาเฮือนข่อยบ่ชื่อดอกมันก็เอาให้หลายเติมได้บางโล2โลนี่บ่จักแล้วทงยางบางใหญ่น่ะ
อืม
สำสิกินเนาะกลามนะ
มาแล้วเขาบ่ได้ชื่อดอกน้ำมันมันเอาให้ลูกหลานตัวเองนี่อีมอม
อืม
บ้าแล้วชุบเพิ่นน่ะเอาแล้วบัดนี้เอาแล้ววันนี้ก็เป็นชั่วโมงปานว่าขอนำชุบเพิ่นน่ะมากิน
อืม
ขอคบนกกินเข้าคอยจนขายในเหล้านี่100ไปชอบพุ่น
เออ
ปีนี้น่ะ คอยบ่ได้กินบัดชีนั่นเพียงอีก สิไปอึดเข้าอยากปลาสิไปหาขอทานหมูเชิญได้อัน ตู้ก้อนนี่นั่นคอยเว้าแจ้งๆได้เข้าปีหนึงมัน
โดย
จักชอบเจ้าว่าในหน้าข่อยนี่จนข่อยบ่ได้เฮ็ด คันข่อยสิเอามาเขาเอาให้น่ะกิน2 ปีก็บ่เบิด
อืม
นี่ข่อยบ่ได้กินจ้ะมันแข็งปีแล้วเขาเข้าหวานเด้
ยังติดใจเรื่องทิดอองอยู่บ่ยังให้ทิดอองมาถามอยู่บ่
ข่อยขายเบิด บ่ให้มาใกล้ชัก
บ่ให้มาใกล้เลย
บ่ให้มาใกล้ดินตอนนี้นั่นเขา
เอาแล้ว
มาแล้วเอาเรื่องเอาราวว่านี่บ่ให้มาใกล้
เอ
ถ้าผู้ใดคิดว่าโอ้ยจะเอามาเอาข่าวจะทำในนั้นนี่มาโลดมาเอาทางดีนั่นอันนี้มาพัดมาเห็น
อ ถาม ทั่วไปชุบๆลิบๆเนาะตุจาน
แล้วพัดไปเว้าบ่แม่นชัดสิเว้าแต่ชำนั้นน่ะลื่นออกเลยนะ บ่แม่นชัดจะว่าชำตาเห็นน่ะ
เว้ากระสอกออกกะว่า
โอ้ยจักจะปงจักคือกันกับอันอีนายอันนั้นเลยนี่อีนายบ้านนั้นทิศออกนั่นแหละสองคนนั้นมันยิงนั่น
เออ
นั่งตั้งนี่ ตู้ก้อนนั่นค่อยให้เฮ็ดห้าเทื่อปุ๊บค่อยบ่เห็นหน้าเท่าข้อมือนี่ค่อยเลยจะเห็นนี่นายน่ะกู ค่อยสิเอาอันนี้ไปกลางแม่ค่อยสิชี้ให้คนเบิ่งบัดนี้เบิดประเทศนี่ให้เบิ่งชี้นายนั่นน่ะอีนายหีเขียวนั่นน่ะไปว่าผู้ชายจะ เอาว่าให้ผู้ชายชี้ ปุ๊บเพิ่นชับโอ้ยวะอีนายยังเด้วะ
เจ้ารู้จักเราอยู่บ่
บ่จักแล้วจังว่าคนค่อยรู้จักคนสิไปได้จังนี่ได
เว้าซื่อๆเนาะ
เว้ากับข่อยนั่งตั้งได้สองคนนั่นน่ะเด้
เออ
บัดข่อยให้ชี้รถห้าเทื่อแล้วปุ๊บข่อย ว่า
<chuckles>
โธ่ข่อยว่าข่อยเห็นในอันนี้น่ะ บ่เห็นว่าหน้าเท่านี้นี่ว่ะ ปะอีนายยังเด้ว่ะจะมาหีเขียวแล้วก็จิไปชี้เพิ่นจนเพิ่นตายคาเอิกข่อยพุ่นข่อยจังสิยาน่ะแม่นพี่ชัง
เออ <chuckles>
เจ้าขายแล้วเนาะโอ้ย
ยังเป็นแม่หญิงยังออกไอ้ทุบอะไรประเทศต่างประเทศเบิ่งว่าให้ข่อยชี้เพิ่น ข่อยจะว่าจักพ่อเพิ่นน่ะชี้เพิ่นลงยังมาหีเขียวเด้
พอตู้เราจะว่าในหีเกี้ยว
ไอ้นายหีเขียว มันสิเว้าจัง
ดึกเนาะตุจาน
ลึกดีเนาะ
ให้ผู้ชายไปชี้ว่าข่อยนั้นเพิ่นว่าให้ข่อยชี้ห้าเทื่อแล้วปุ๊บเพิ่น
อืม
ว้าวว่ะข่อยจะพ่อจะเด้
ว่าสู่เพิ่นบ่ได้บ่ ว่าสู่เพิ่นบ่ได้ติ
ที่ไล่ก็ตามข่อยเห็นเลยนายนั่นน่ะข่อยสิชี้เบิ่งแต่ว่ามาเบิ่งได้ไหมข่อยสิชี้ให้เมียข่อยนี่เบิ่งให้เมียข่อยยืนเบิ่งบ่ให้บ่ให้ดอกเมียข่อยน่ะ
ย่านได้ก่อน
<chuckles> เว้าไปตุจาน
เอาเว้าแน่นอนก็หานเว้าจัง
เนาะ
<laughs>
เว้า อันลงคลิปนี่ของทิดอ่องเบิ่งนี่บ่แม่นของผู้อื่น
เออ มีเสียงปากทิดอองพร้อมบ่
ทิดอ่องจังว่า อาตู้ก้อนนั้นสิปะกันกับเมียแล้วเกะกะกันเลยเดี๋ยวนี้นั่น
เอ้า
จักสิเอาบ่ว่าใช่เช้านะเอาว่ะ
สิปะนี่เด้
เอากู
ฮักแพงกันอยู่สิปะกัน
เอาอยากหาเรื่องกับข่อยหั่นแหละ
อ้าว
สิปะจังได
สิปะกันอันใดเขาจัง
เนาะ
เว้าไปใน
ว่าป้า
มักหักแพงกัน
นั้นก็ได้
อยู่นำกัน
เว้าในนั้นก็
อารมณ์อยู่ยังสิว่าสิอยาก
หานเว้ากับข่อยโอ้ยก็ว่า
เมียก็
ปะกัน
ทิดอองเอ้ยไปนำข่อยละแท้ละแท้เนาะ
เสียใจแล้วไปเว้าในน่ะเนาะ อา
เราว่าเราฮู้อยู่เราก็บ่นั่นเนาะ ว่าคนอื่นปั่นอยากให้เราผิดใจกันซื่อเนี่ยมันซาเรื่องฟังเว้านะ
คันว่าผู้อื่นเว้าก็ยังห้ามเขาแม่นนั่นแม่นบ่ลงทุบ
แม่น
แม่น
ลงลายข้างแน่ลงใช้ห้องตู้
อืม
ว่าต่างประเทศเขาว่าทิดอองเนี่ยบ่ถือกับเจดาวเนี่ยเขาเว้าแบบนั้น แปลว่าเว้านูล่าพาเปียข่อยนะ
อืม
เขาโทรมาบ่แม่นหรอกเจ้าเว้าแน่นั่นเขาว่าเอ้าที่แม่นเขาโทรมาถามข่อยข่อยบ่สิเว้าหยังนี่เมียข่อยก็เว้าใช้แวะๆใช้โทรศัพท์อันโทรนี่
โทรมาวุ่นวันวุ่นวัน พี่น้องทางเมียก็โทรมา
พี่น้องทางเมียโทรมาวานนึงยังโทรมาอยู่นี่
ว้าโต
ลูกชายเรานี่ชักบ่เว้าในนั้นบ่แม่ <coughs> อันหมอหลานชายเราตำรวจก็โทรมาถามมันเป็นป้าชักบ่เว้าในนั้น บ่แม่นกูเว้าได้ผู้นี้ก็ดี
เออบ่จักหยังเลยทางนี้
มันสิเว้าไปจัง
ตู้จานก็บ่จักหยังเลย
ก็โตเจ้าเมืองอันอยู่ในบ้านน่ะก็น้าบ่าวของเรานี่
โอ
เขาก็โท้รมาถามเนาะของว่าเว้ากับน้าชาวน้ายังเขาอัน
เออๆ
มันบ่ถูก ฮีตของหนนะ
เออ
เว้าแนวบ่แม่นน่ะเขาก็ถามแล้วเลยน้องเขาเนาะ
โอ้เนาะ
คอยจังว่าโอ้ยบ่เฮ็ดอันใดดีนี่จังว่าแก้อยู่ในเลยคู่มือนี่ คอยบ่ได้เว้าหยังเด้อว่ะ เว้าในนี้แหละ
อืม
เว้าไปจังเนาะ
แม่นๆ
บ่แม่นแนวที่ควรเว้าตัวบ่แต่งก็จังสิไปเว้าว่าจังซั่นจังซี่
มาอยู่แย่กันบ่ได้เด้เนาะตู้จานเนาะ
สิไปเว้าไปหยัง เว้ากันแบบนั้นมันบ่คักได้คนเฮาน่ะนะคันว่าอยากถามข่าวถามข่าวเป็นไดกูตู้ก่อนเด้อเอาเมียนี่พออยู่พอกินบ่ นั่นแหละอบอุ่นดีนั่นบ่จักหน่อยเขาหนีได้แต่เจ้านั่นคืออยู่เห็นบ่
อาๆ
เจ้า ชูให้ชูเครียดเขาหลายอันนี้เพราะว่าบ่อบอุ่นไม่ยิงจังซั่นจังจี้บ่ คุ้มบ่หุ่มปาดโธ่ คอยจังว่าเพิ่นเว้าคักแท้เนาะว่ะ
ดูถูกตู้ก้อนเลยเนาะเสียเปรียบแล้วตู้ก้อนแบบนี้
เอาแล้ว คอยบ่แม่นบ่มีเอ้ยพี่น้องใด
บ่กุ้มบ่หุ่ม
ลูกเลี้ยงลูกหาคอยนี่ เป็นจักร้อยเจ้าว่ะบ้านมันเมานี่จะคู่เฮือนแหละ
แม่นๆๆตู้จาน
ที่ว่านั่นพี่จัง พูดฮอดบ้านทำพระทำพี่พุ่น อัน
คือว่าไป อร่อยอร่อยอยู่นำกันอยู่เนาะ
แต่เรายังบ่เชื่อใดเอ้าเราอะ
คนตาดพ้นตีดพุ่นลูกเลี้ยงข่อยมันสิแม่นน้อยบ่
เห็นเอ้า
แต่ข้อยยังบ่อยากเชื่อว่าเอามันแม่นบ่ประตูนี่วะ
เราก็ยังบ่อยากเชื่อได้เห็นคลิปเอาน่ะเราว่าบ่แม่นดอกอันนี้ว่าตู้จานบ่
กอมันนี่ เจ๊ดาวก็
เว้า
เว้าดอกว่า
ไปต้องไปยามใดก็
แนวบ่แม่น
ต้อนรับห้องกันห้องกันแซ่ๆอยู่นะบัดที่น้องก็
เอาแล้วจน
อืม
จนว่า
ผ้าของอยู่ห้องกินไม้ข่อยเนาะเจ๊ดาวก็ดี
เนาะ แม่น
อืม
ผู้เอามาส่งให้ก็ดีก็สิเว้าไปหยังกับข่อยว่านั่นน่ะความมักแพงก็หักแพงกันก็แต่ตู้ผู้หลวงพระบางเชียงขวางยังขอ
บ่ฮักความแพงความห่วงใย เป็นพี่เป็นน้องกัน
อัน เป็นเพื่อนข่อยนี่ก็จนว่าขอโทษน้ำข่อย ผู้นั้นก็ดีโอ้ยทุกคนเลยเอาเมียแล้วเอาไปแล้วขอโทษเด้อ
อืม อืม
เฮานั่นหักแพงกันคือเก่าเด้อเขาก็ยังเว้าความดีเด้
บ้านนี่เราโทรมา
ถามเมียข่อยนี่
อ
โทรืมาบอกข่อยนะหักแพงกันคือเก่าเด้อ
ม เออๆๆ
สาวนั่นแหละว่าคันเจ้าได้เมียแล้วก็ฮักแพงกันคือเก่าเด้อบ่ให้เครียดเด้อ
ผู้ชาวข่อย ที่เว้านำน่ะนะ เราว่า หักแพงกันถามเมียข่อยนี่บ่แม่นข่อยเขาเว้านั่นอันนั้นมันคือความที่ดีเนาะ
โอ้ อืมๆ ที่ดีตู้จาน
ข่อยเอาผู้นี้แหละเขาก็ยังเว้าความดีมาใช่เด้
อืม
อันนี้เนาะมันบ่แม่นความ
ถึงตู้จานได้เมียก็ยาก็ยังฮักแพงกันแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นอิหยังคือเก่า
ให้แพงคือเก่า
ก็ว่าบ่ให้เครียให้สร้างเด้อ
ข่อยว่า
เออ
โทรไปข่อย
ถามมันเมียข่อย
เราก็ว่า
เจ้าอยู่ในใช้ตู้ก้อนอยู่นี่แล้วนอนไปกับเมียเอ้ยเมียเจ้าสิบ่ให้บ่ให้ว่ามาโลด
เออ
เฮาน่ะฮักแพงก็คือเก่าเด้อเขาว่า
เอออันนั้นก็ถือว่าทางที่ดีอยู่เด้ตุจาน
เออทั้งที่ดีอันนี้เขายังเว้าดีอยู่
มาจาน
อันนี้นะมันบ่แม่นดีนี่
ตุจานมึงดู
มันดิ
เบิ่ง
ชัดได้ข่อยจังว่าโอ้
จังผม
คนนี่มันบ่คือกันเด้อว่าอันนี้ก็ดีถ้าบ่พอ
แม่น
เว้ามาแล้วนี่ค่อยๆเว้ากันเด้อ ทิดอ่อง โอ้ยว่า จะค่อยได้ตบหัวและรูปหลังมันนี่จะเป็นชาติทิดอ่องเอ้ยบวชจนเป็นทิดเป็นจานยังบ่เมื่อภายในภายนอกหยังก็เรียกก็มันก็บ่เป็นแน่เฮ็ดอันนี้ก็ดี คันเป็นทิดเป็นจานแล้วก็ฮู้ได้ฮู้ภายในภายนอกฮู้จักเบิดหยังก็ดี
คนนี้กับแม่
แนวที่โกธะมานะกับคนก็ต้องฮู้จัก
อืม
ข่อยนี่บ่เห็นว่าหรูหราผ้าเปียไผไปโทเบิด คือว่าคนนิยมชมชอบ
คนนี้บ่ตุจาน
คนนี้คนนึงเนาะเนาะตู้เนาะ
คนนี้บ่
คนนี้กับแม่เนาะ แต่ว่าอีกคนหนึ่งผู้ตุ้ยอ่ะตุ้ยคนนี้เนาะ
เออ
มีผู้ตุ้ยผู้จ้อยอีก
อันนี้ เออนี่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 อันนี้อะไรนี่
นี่สองคนนี่ผู้คุดจิโร่นี่เออคนละคนได้กับคนนั้นกันนี่
เออนั่นแหละ
ผู้ตุ้ยนี่แหละผู้คุดจิโร่นี่ นี่ผู้คุดจิโร่นี่นี่มันเนี่ยนั่งนอกนอนไม่ใช่นอกกองกิตเลอร์นี่
อันนี้
นี่คุณตุ้ยแหละว่าใช่ว่าตู้นะ <laughs> ตู้จะยอม
เว้าจักเว้าได้ไรจังวะ ข่อยก็บ่ทันได้เห็นหน้ากันได้นี่เห็นแต่ได้นี่
ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อยากได้ข่อย ลูกสี่คนนี่นายน่ะ
เพิ่นเว้าว่าถ้าตู้ก้อนป้ากับเมียแหละสิเอากับเพิ่น
เออ ที่น้องน่ะว่าอันเดี๋ยวนี้กำลังเกะกะกันจะสิเอาบ่เออเพิ่นว่าได้อันนี้น่ะโอ้
เอ้ยเนาะ ไปเว้าในนั้น
บัดอีนายหนึงมานั่งอยู่ในตังกับเพิ่นนี่แหละ
อืม
ข่อยให้เฮ็ดข่อยชี้เถื่ออันห้าเถื่อมื้อนั้นปุ๊บข่อยบ่เห็นหน้าทางกูมื้อนี่
โอ้
เอากูจะประชาทีเขี้ยวเขาอีนายนี่วะหาจากชี้ผู้ชาย มาเนี่ยขอก็สิชี้ในเฮือนคนนี้ให้คนเบิ่ง
เมื่อเรา
มาข้างแน่ได้นี่มาข่อยกินนั่นไก่เบิดโตมาแล้วก็ชุมนั้นแหละชุมมาลงชิปให้ข่อยนะมาก็นั่งอยู่นี่มาแล้วก็ข่อยก็นั่งอยู่นี่เนาะ
อืม อ่า
อันข่อยอย่างงี้นั่นเจ้าลงชิปไปว่าเจ้าเฮ็ดแปดเถื่อได้บ่
โลกขีดนะ
เออ
เอาก็ได้แล้วข่อยว่า
มันสิสมควรซะบ่
อ๋อนั่นก็มาถามเอาเลย
แน่น่ะ
แม่นแม่นแม่น
อีดี ให้ข่อยหัน ต่างด้านข่อยยังบ่ให้บ่เว้านะแนวนะ
แม่ป้า
เสียเปรียบ
ออกมาในคลิปนี่มีแต่คนย่องได้บ่แม่นเว้าเลยย่องทุกคนเลยเห็นว่าแม่ป้านี่
โอ้เขาคอมเมนต์ตลอด
ดีเด้
เออ
อ่านเบิ่งรถเข้าไปอ่านดูคอมเมนต์แม่ป้านี่
แม่ป้าเป็นคน
เออ
ดีเป็นคนมีศีลธรรมเพิ่นว่า
อืม
เราเว้าหยังกะ ນະ ໜຶ່ງ
ກ່ອນຂ້ອຍຊິເອົານີ້ກໍກັບລາວນັ້ນ ກໍຫຼາຍຄົນຫຼາຍເວົ້າ ຫຼາຍຄົນຫຼາຍບອກ ເຂົາວ່າຢ່າຊະ ເຈົ້າເອົາ
ມີແຕ່ວ່າ
ເດັກນ້ອຍນັ້ນ
ເພິ່ນແຕ່ລະຄົນນະ ໃຫ້ພໍ່ຕູ້ນະຖະໜອມນ້ຳໃຈແມ່ປ້າໄວ້ ຢ້ານແມ່ປ້າໜີປະ ເພາະວ່າແມ່ປ້ານີ້ເປັນຄົນດີແລ້ວຜູ້ນີ້ນະ ເພິ່ນວ່າ ຕາມເບິ່ງນີ້ເພິ່ນວ່າ ດີ ຈັກໜ້ອຍແມ່ປ້າໄປປະບັດພໍ່ຕູ້ຈານບັດຊິອັນນັ້ນໄດ໋ເພິ່ນວ່າ ຫາໃສບໍ່ໄດ້ແລ້ວຄືແມ່ປ້ານີ້ເພິ່ນເວົ້ານະ.
ຂ້ອຍແຮງເຂົ້າໃຈກັນດີເນາະ ເພາະວ່າມັນຂ້ອຍຢູ່
ຕູ້ຈານເດ້ ເວົ້າຫຍັງນະ ໃຫ້ຕູ້ຈານນັ້ນຖະໜອມນ້ຳໃຈແມ່ປ້າແດ່ເດີເພິ່ນວ່າ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າເລື່ອງເມຍເກົ່າປານໃດ ເພິ່ນເວົ້າແນວນີ້ນະຕູ້ຈານ ຢ້ານແມ່ປ້າເສຍໃຈ ເພິ່ນເວົ້າທຳນອງນີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບເມຍເກົ່ານະ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຈັກເທື່ອ ມີແຕ່ເວົ້າກັບຜູ້ສາວ.
ຜູ້ສາວໂທມາແລ້ວກໍເວົ້າ ຄົງນອນ
ຜູ້ສາວນີ້ໂທມາແມ່ນບໍ່? ລາງເທື່ອຕູ້ກ້ອນ
ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຜິດຫວັງກັນເນາະ
ຕູ້ກ້ອນ ເຈົ້າຢູ່ໃນໃສ? ຢູ່ໃນນີ້ ຢູ່ໃນເຮືອນ ເມຍເດ້ ເມຍກໍນອນຢູ່ນຳກັນນີ້ຫວາ.
ເປີດລຳໂພງດັງວົງໆໂລດ.
ເມຍເຈົ້າບໍ່ຮ້າຍບໍ່? ບໍ່ ເວົ້າໂລດ ເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້າໂລດຫວາ.
ຂ້ອຍກໍຫົວຂວັນເພິ່ນດີ ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍກໍຍັງຫົວຂວັນເພິ່ນ ອີນັ້ນ ອີກະເທີຍນັ້ນເດ້ ມັນໂທມາ.
ຢູ່ພຸ້ນນັ້ນ ທາງຂຶ້ນ
ໂທແລ້ວກໍໂທ ໂທແລ້ວກໍໂທ ຂ້ອຍກໍຫົວຂວັນເພິ່ນ.
ມາແມ່ ຂ້ອຍວ່າ ມາແມ່ ອັນເຈົ້າ ອັນນັ້ນນັ້ນ
ຈ້າ ເຮົາຊິໄປອັນນີ້ຫຍັງ
ມັນກໍບໍ່ອາຍເລີຍນະ ອີນະ
ຂອງຄົນຢູ່ນຳເຮົາເນາະ ລາວກໍບໍ່ແມ່ນລາວຊິວ່າ
ລາວເປັນກະເທີຍ ລາວບໍ່ອາຍ
ຫຍອກໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ອາຍແລ້ວ.
ເຂົາໂທມາລາວກໍຫຍອກ ບໍ່ແມ່ນລາວຊິອັນນີ້
ມາແມ່ວ່າ ຂ້ອຍຊິເອົານອນທາງ ຂ້ອຍຊິນອນທາງກາງ ຫັ້ນ ເຈົ້ານອນສອງທາງນີ້ ເຮັດເກັ່ງແທ້ບໍ່ ມັນວ່າ ໂຍ
ຄົນເຮົາຄວາມເວົ້າຫັ້ນມັນບໍ່ຈິງໃຈດອກ ມັນຈິງໃຈໃນອັນທີ່ສິ່ງທີ່ວ່າຄວາມດີວ່າຊິສາ ຢູ່ກັບເຮົາວ່າຊັ້ນສາ.
ແມ່ນໆ
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຄິດໄດ໋ ລາວເວົ້ານັ້ນເວົ້ານີ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດບໍ່. ລາວຢາກເວົ້າຫຍັງກໍຢ່າ ລາວຊິຫຍອກຜູ້ແສຜູ້ສາວກໍຢ່າ ລາວຄົງບໍ່ແມ່ນລາວຊິໂທໄປ ເຂົາໂທມາ.
ໂອ້
ເຂົາຮູ້ຢູ່ວ່າເຮົາມີຄອບຄົວ ເຮົາລົງໄປຈັ່ງຊີ້ເຂົາເຫັນເບິດ.
ໂດຍ.
ເຂົາກໍຍັງໂທມາ
ໂທມາລາວກໍບໍ່ໄດ້ວ່າລັກ
ເວົ້າຢູ່
ລັກລີ້ເວົ້າຜູ້ດຽວເນາະ.
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ລັກລີ້ເວົ້າ
ລາວກໍເປີດລຳໂພງຟັງນຳກັນກັບແມ່ປ້າເລີຍ.
ນີ້ລົງຄລິບລົງອັນນີ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ກໍເວົ້າຕາມອັນນີ້ ກໍຂ້ອຍກໍເວົ້າຕາມຊື່ມັນ.
ຄືກັນກັບ ລາວກໍນອນຢູ່ນຳກັນເວົ້າ
ຄືກັນກັບວ່າທີ່ວ່າມັນເວົ້າຜິດມາແຕ່ເບື້ອງກ່ອນແມ່ນບໍ່? ຜູ້ລາງຄົນມາຖາມນີ້ ກໍຊຸມຈິດອອງຊຸມບ່າວອັນພອນ
ລາວກໍບໍ່ໄດ້
ມາທຳອິດເນາະ ບໍ່ຕູ້ກ້ອນ
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແມ່ນ
ເຈົ້ານັ້ນເອົາເມຍຜ່ານມາຈັກຄົນແຫຼະ ລູກເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ເຈົ້າວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນນຳເມຍບໍ່ຈັກ ເຂົາຈຶ່ງປົບເຈົ້າ ຫຼືວ່າເຈົ້າເຮັດແນວນັ້ນແນວນີ້ບໍ່ກັບເມຍນັ້ນ ຫຼືວ່າເຈົ້າຂ້າເຈົ້າຕີບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຂ້າບໍ່ໄດ້ຕີຈັກເທື່ອວ່າ ເປັນຜິດນັ້ນຜິດນີ້ຈະຜິດຢູ່ວ່າ
ແລ້ວກໍຕາມ
ເຈົ້າວ່າເຈົ້າເວົ້າຄວາມຄິດນີ້ລະງາຍນະ ເຈົ້າວ່າເຈົ້າບໍ່ເຮັດບໍ່ຈັກ ໂຢ ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍກໍເວົ້າປານນັ້ນຜິດແລ້ວໄດ໋ ເວົ້າໄປກໍດີ ລູກຂ້ອຍ 36 ຄົນ ເບິດຊຸເມຍນະ ຂ້ອຍບໍ່ເຮັດອະໄລ ໃຜຊິມາເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍ ຈັ່ງໄດ້ລູກນະ ຂ້ອຍກໍເວົ້າໃນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າມັນຊິແບບກົກພ້າວ ກົກມ່ວງ ກົກຕານນີ້ບໍ່ ອັນບໍ່ມີຕົວຜູ້ມັນກໍໄດ້ນະ ຂ້ອຍກໍເວົ້າ.
ໂດຍ.
ເມຍອັນຄົນນີ້ມັນ ຄົນບໍ່ໄດ້ສັດ ອັນມີເລືອດນີ້ ບະ ຄຳບໍ່ເຊີງກັນນີ້ບໍ່ໄດ້ດອກ ຂ້ອຍກໍເວົ້າໃນນີ້ແຫຼະເນາະ ບັດນີ້ຜິດເດ້ບັດນີ້ ไม่ว่าข่อยนี่รู้ล่ะผ้าเปียกับมันยิงเพิ่นว่าได้หลังคนเว้านะ มันบ่แม่นผู้ถามบ่ถามเนาะ ຄືກັນ ຂ້ອຍເຄີຍ ມື້ນີ້ໄດ້ຫຼາຍປານໃດເງິນ ໄດ້ເທົ່ານັ້ນເທົ່ານັ້ນ ກໍຜິດອີກບັດນີ້ຫັ້ນນະ. ຂອງໝູ່ບໍ່ຖາມ ກໍບໍ່ຖາມ ຂ້ອຍກໍຊິໄປເວົ້າຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍຊິຄັນປາກຄັນຄໍຢາກເວົ້າ ຂ້ອຍໄດ້ກໍດີ ໄດ້ແລ້ວ ແມ່ກໍໄດ້ເທົ່ານັ້ນ ມື້ນັ້ນໄດ້ເທົ່ານັ້ນຫວາ.
ກໍເວົ້າໄປຕາມຄວາມຊື່ຄວາມຈິງເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ.
ບັດນີ້ຜິດບັດນີ້ນະ ຜູ້ເຂົາບໍ່ວ່າດອກ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນແທ້ຢູ່ ກໍຜິດອີ່ຫຼີກໍເວົ້າກໍດີ ເພາະວ່າຜູ້ຮັກສາຄວາມສະຫງົບເນາະ.
ຄົນ ແມ່ນ ຄົນໃຈ
ຜູ້ມັນນັ້ນ ອັນນັ້ນເຈົ້າບັດນີ້ຢາກຫາລີ້ເຈົ້າບັດມາປຸ້ນມາຂ້າມາລັກເນາະ.
ໂອ້
ຫຼາຍຢ່າງເດ້ບັດນີ້
ເພື່ອປ້ອງກັນ
ຮັກສາບັດນີ້ຍາກບັດນີ້
ປ້ອງກັນຕົວເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເອີ ປ້ອງກັນຕົວເອງ.
ແມ່ນແລ້ວ ຕູ້ກ້ອນອອກມາ ຜູ້ຢ້ານຜູ້ບໍ່ຫວັງດີກັບເຮົາຫັ້ນນະ.
ເອົາແລ້ວ
ບໍ່ ແຕ່ກ່ອນ
ນະ ແລ້ວວ່າລະທາງລະກ່ອນເວົ້າບໍ່ໄດ້ໄດ໋ເນາະ.
ກໍຄືນ້ອງປາແລ້ວ ຂ້ອຍໄປສາມຄືນນີ້ໄປນີ້ ດຽວນີ້ບໍ່ມີຮອດໂຕຕິງນະ ນ້ຳມັນເອົາກິນເບິດແຫຼະ. ມອງກໍຈົນເອົາໄປນີ້ ມອງນີ້ກໍເອົາໄປນີ້. ຊິເວົ້າໄປຫຍັງ ເອົາຂອງຂ້ອຍໄປ.
ຂ້ອຍວ່າສົງໄສເຂົາຊິອັນນັ້ນເອົານີ້ ຈົນບໍ່ມີ
ຮອດປາ ຈົນບໍ່ມີຮອດປາ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຫັນຄອຍມັນບ່ອນບໍ່ໄອ້ເບຍເນາະ.
ເອີ ວ່າຫັ້ນບ່ອນໄດ້ນີ້ ນີ້ບໍ່ເຫັນ.
ບາງໜຶ່ງເດ້ ນ້ຳເພື່ອນວ່າຊ່ຳບໍ່ແຂນ
ຂ້ອຍຈະວ່າໄຕ້ທຽນລົງໄປ ເອົ້າ ແນວໃດກໍດີ ໃຫ້ມັນຂໍກົບນົກກິນເດີໝໍນີ້ນັ້ນ ເມື່ອມັນໃຊ້ຊາດຈົນ 100 ຊາດພັນປີພຸ້ນ ມັນຫາລັກຫາເລັມກິນ ບໍ່ໃຫ້ມັນມີ ໃຫ້ມັນຫາລັກກິນແບບນີ້. ເກີດປີໃດຊາດໃດກໍດີ ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນນັ້ນນະ ຂ້ອຍກໍຈັກເທວະດາລົງມາ ໃຫ້ໝໍນີ້ຫາກົບນົກກິນ ໃຫ້ລັກກິນຕະຫຼອດ ເກີດຊາດໃດກໍໃຫ້ມັນລັກກິນ ຄືມັນລັກຂອງຜູ້ຂ້ານີ້ ເຮົາກໍເວົ້າອັນນັ້ນແລ້ວ ມັນເຫຼືອໃຈໂພດ ເອົາມາປ່ອຍໃຫ້ໝູ່ກິນ.
ລາວຊິບໍ່ສະບາຍບໍ່ຕູ້ນະ?
ຢາກກິນກໍໄຫວ
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ມີແຕ່ໄປລັກເອົາ
ເນາະ.
ເນາະ ເນາະ ສະບາຍແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ລົດມີແຕ່ໄປລັກເອົາ ລາວຊິບໍ່ສະບາຍບໍ່?
ເອີ ເຮັດຈັ່ງວ່ານັ້ນ ຫາເຮົາທັນເດ້ບັດນີ້ ກໍຊິບໍ່ນັ້ນບໍ່?
ມັນບໍ່ທັນຊິແລ້ວ ແບບວ່າເອົາຂອງເຈົ້າແລ້ວນີ້
ຖືຂອງໃຜກໍຊິຄືກັນນັ້ນແຫຼະ.
ຂອງແນວເວົ້າວ່າຄັນໄປລັກບາດໜ້າແລ້ວ ເທົ່ານີ້ໄປລັກໄດ້ ໃຫ້ທັນເດີ ຊິໃຄອັນນີ້.
ຫຼາຍຄົນຖາມເນາະ ມາລົງຄລິບອັນນີ້.